สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มาทำหน้าที่ส่งข่าวประจำวันของหนุ่มน้อยเสียงหวานตามปกตินะครับพอให้ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆน้องลีโอพอได้รับทราบข่าวสารในแต่ละวัน ล่าสุดณเวลานี้น้องลีโอยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมีแต่ของทางแม่เพ็ญแม่เพ็ญมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีมีข้อความว่าคอยบอกคอยพร่ำสอนลูกเสมอมาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบเริ่มประกวดร้องเพลงแรกๆ
เจอคนที่เก่งกว่าให้ศึกษาเรียนรู้จากเขา ไม่ใช่ไปอิจฉาเขา เวลาเจอคนที่เท่าเทียมกัน ให้นั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขา ไม่ใช่ไปนั่งเปรียบเทียบกับเขา เวลาเจอคนที่ด้อยกว่า ให้สอนเขาและเรียนรู้สิ่งที่เขาทำผิด และอย่าทำตามเขา ทุกคนที่เราพบเจอในชีวิตล้วนแต่เป็นครูของเราได้ทั้งสิ้น ไม่มีดีกว่า ไม่มีเด่นกว่า ไม่มีด้อยกว่า ทุกคนต่างมีอุปสรรคเป็นของตัวเอง โฟกัสไปที่ตัวเอง และจงเรียนรู้จากพวกเขา แล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จะมีแต่คนสนับสนุน เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ
ประกบมีเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับว่าประสบการณ์และความมานะของลูกและที่สำคัญมารยาทให้เกียรติเพศแม่รู้กาลเทศะในตัวหนูความนอบน้อมเป็นสิ่งที่แม่ๆจะเห็นและสัมผัสได้ในตัวหนูปลื้มใจมากครับขอบคุณแม่เพ็ญคอยบอกสั่งสอนลูกได้ดีมากๆมากๆชื่นใจรักทั้งสองคนนะคะนี่ก็คือลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นแม่เป็นอย่างไรลูกส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นความอดทนความสม่ำเสมอความอ่อนน้อมถ่อมตนความกตัญญูรู้คุณมันอาจจะติดตัวน้องมาตั้งแต่เกิดก็เป็นได้